สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 8 แล้วนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์สู่ความเข้าใจอาเซียนกันค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงไปแล้วนะคะ เราก็ได้ทราบกันแล้วเนาะว่าเสียงนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ แล้วส่งออกมาเป็นคลื่นเสียงนะคะ ที่เดินทางผ่านตัวกลางก่อนที่จะมาถึงหูของเรา ซึ่งเสียงก็มีหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูง เสียงต่ำหรือว่าเสียงดังเสียงค่อยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากความถี่ในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงทั้งนั้นเลยค่ะดังนั้นนะคะ นักดนตรีจึงได้นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงตัวนี้นะคะ มาประยุกต์ใช้ค่ะในการประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีขึ้นมานะคะ ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละชนิดค่ะ ก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับการทำให้เครื่องดนตรีเกิดเป็นเสียงออกมานะคะ เราจะต้องทำให้วัตถุสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะด้วยวิธีการดีด การสี การตีหรือว่าการเป่านะคะ อย่างที่คุณครูขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทต่างๆค่ะ ที่มีการทำให้เกิดเสียงในลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องดีดนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะก็คือจะมีสายใช่ไหมคะสายของเครื่องดนตรีเนาะที่ใช้ให้เราดีดค่ะ เมื่อเราดีดตัวนี้นะคะ สายตัวนี้ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ เป็นเสียงออกมานะคะ สายที่ตึงมากก็จะมีเสียงที่แหลมนะคะ สายที่หย่อนก็จะมีเสียงที่ต่ำนะคะ หรือว่าสายที่หนาก็จะมีเสียงที่ต่ำค่ะ สายที่บางก็จะเกิดเสียงแหลมนั่นเองค่ะ เมื่อเราดีดออกมาเราจึงได้ยินเสียงที่แตกต่างกันไปนะคะ เกิดเป็นทำนองเพลงขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะเป็นเครื่องสีค่ะ เครื่องสีจะมีลักษณะคล้ายกันกับเครื่องดีดเลย นั่นก็คือมีเป็นสายเหมือนกันนะคะ แต่เครื่องสีค่ะจะมีไม้ที่เอาไว้ใช้สีนะคะ ให้เกิดเป็นเสียงค่ะ โดยการเสียดสีกันนะคะ ระหว่างไม้กับสายของเครื่องดนตรีค่ะ จนเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมานะคะ เกิดเป็นเสียงสูงเสียงต่ำจนได้เป็นทำนองเพลงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องตีค่ะ เครื่องตีนี้นะคะ เราจะทำให้เกิดเสียงได้ โดยการตีลงไปที่เครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะจะเป็นกลองเป็นระนาดนะคะ เครื่องดนตรีเหล่านี้นะคะ เมื่อเราตีลงไปที่เครื่องดนตรีนะคะ เครื่องดนตรีก็จะเกิดการสั่นสะเทือนเป็นเสียงออกมานั่นเองค่ะ อย่างเช่นระนาดนะคะ ก็จะ มีแผ่นไม้ใช่ไหมคะ ที่มีลักษณะแตกต่างกันนะคะ มีหนามีบางนะคะ มีสั้นมียาวนะคะ เรียงกันอยู่นะคะ เมื่อเราตีลงไปในแต่ละแผ่นไม้ แต่ละแผ่นไม้นั้นก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันจนเกิดเป็นทำนองขึ้นมานั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องเป่าค่ะ เครื่องเป่าตัวนี้นะคะ เราทำให้เกิดเสียงขึ้นมาได้โดยการเป่านั่นเองค่ะ เมื่อการเป่าแล้วนะคะ ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนของวัตถุจากข้างในค่ะ และก็ส่วนใหญ่เครื่องเป่าก็จะมีรูใช่ไหมคะ เมื่อเราเปลี่ยนสลับรูนะคะ ลมที่ออกมาแต่ละช่องก็จะเกิดความแตกต่างกันค่ะทำให้เสียงที่เราได้ยินนั้นนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ นี่ก็คือลักษณะของการทำให้เครื่องดนตรีเกิดเป็นเสียงขึ้นมานะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเกิดการสั่นสะเทือนก่อนถึงจะมีเสียงออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูกิจกรรมวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์สู่ความเข้าใจในอาเซียนกันค่ะ ที่คุณครูเอาให้นักเรียนดูอยู่นี้นะคะ เราจะเรียกกันว่าซออู้นะคะ ซออู้เป็นเครื่องดนตรีไทยที่ใช้การสีแล้วทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่คุณครูยกให้ดูนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมลงในสมุดค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เลือกเครื่องดนตรีที่สนใจมา1ชนิดค่ะ โดยที่เครื่องดนตรีนี้นะคะ จะเป็นเครื่องดนตรีของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เมื่อนักเรียนได้เครื่องดนตรีที่นักเรียนสนใจแล้วก็ให้นักเรียนระบุวิธีการทำให้เกิดเสียงของเครื่องดนตรีนั้นด้วยค่ะ ส่วนประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 10 ประเทศด้วยกันนะคะ ได้แก่ประเทศแรกนะคะ ประเทศบรูไนดารุสลามนะคะ ประเทศที่ 2 ค่ะ กัมพูชา ประเทศที่ 3 อินโดนีเซีย ประเทศที่ 4 ประเทศลาว ประเทศที่ 5 มาเลเซีย ประเทศที่ 6 พม่า หรือว่าตอนนี้เป็นเมียนมานะคะ ประเทศที่ 7 ฟิลิปปินส์ ประเทศที่ 8 สิงคโปร์ ประเทศที่ 9 เวียดนาม แล้วก็ประเทศที่ 10 ก็คือประเทศไทยของเรานี้เองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายชื่อประเทศอาเซียนนะคะ นักเรียนค่ะสามารถ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ สืบค้นข้อมูลออกมาได้นะว่า ในแต่ละประเทศนะคะ มีเครื่องดนตรีชนิดใดบ้าง ถ้าเกิดนักเรียนชอบเครื่องดนตรีชนิดไหนนะคะ ก็ให้นักเรียนเลือกมาแล้ววาดลงสมุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะเลือกเป็นซออู้ค่ะ ที่เป็นเครื่องดนตรีของประเทศไทยนะคะ ก็จะเขียนระบุไว้ว่าเป็นเครื่องดนตรีของประเทศไทย เรียกว่าซออู้นะคะทำให้เกิดเสียงได้โดยการสีนั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถทำตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ เลือกเครื่องดนตรีที่สนใจมาได้เลย ไม่จะเป็นของประเทศไทยก็ได้หรือประเทศอื่นๆใน 10 ประเทศอาเซียนของเราก็ได้ค่ะ ให้วาดรูปลงสมุดนะคะ พร้อมระบุอย่างที่คุณครูทำให้ดูในตัวอย่าง เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งผ่านไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ